สวัสดีค่ะ พบกับ SaleJoychanel อยู่แล้วนะคะ หรือเพจ SaleJoyมิตซูป้ายแดงโปรแรงสุดคุ้มค่า วันนี้เจอก็มีเจ้า Pajero Sport นะคะ เป็นตัว Elite Edition นะคะ สีดำ ราคา หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุกตัว Elite Edition จะบวกเพิ่ม สองหมื่น บาทนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่ารถคันนี้นะคะเขาได้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะคะ คันนี้จะบอกก่อนเลยค่ะว่าแต่งเรียบๆนะคะ แต่ว่าดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ จะพาไปดูนะคะว่ารถคันนี้ได้มีการแต่งตรงไหนกันบ้างนะคะ แต่ก่อนจะไปชมฝากพี่กดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจจ้า เดี๋ยวไปชมกันเลยว่าแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ อันนี้โลโก้ Pajero Sport นะคะ อันนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัว Elite Edition ถัดมานะคะ กระจังหน้าเขาเป็นสีดำมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัว Elite นะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกรอบป้ายคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกรอบป้าย Ralliart นะของแท้เลยค่ะ และด้านหน้านะคะก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวดูด้านข้างกันนะคะ ว่าแถมอะไรบ้างจ้ะ และในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ซุ้มล้อสีดำอันนี้แถมให้ด้วยนะคะ เข้ากับสีรถสีดำเลยนะคะ เข้ากันดีเลยถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของฟิล์มเซรามิกนะคะ แถมให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้จ้าฟิล์มของเรารับประกันเจ็ดปีนะจ๊ะถัดมาในส่วนของคิ้วกันสาดประตูอันนี้ของแท้ศูนย์นะคะ แถมให้ด้วยนะจ๊ะทั้งสี่บานเลยจ้า และนี่ค่ะป้องกันรอยมือจับเป็นของ Ralliart นะคะ ของแท้แถมให้ด้วยนะคะ ด้านข้างก็จะมีเท่านี้ค่ะเดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะคะว่าแถมอะไรบ้างจ้า และในส่วนด้านท้ายของรถนะคะ ก็จะมีในส่วนของกันรอยฝาท้ายแถมให้ด้วยนะคะ และตัว Elite Edition นะคะ ในส่วนของตรงฝาท้ายก็จะมีในตัวอักษร Pajero Sport นะคะ Elite Edition อันนี้ติดตั้งให้ เพื่อแสดงว่าเราเป็นรถ Elite Edition ค่ะ ของแถมด้านท้ายก็จะมีเท่านี้ค่ะเดี๋ยวดูภายในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของภายในนะคะ สครับเพจกันรอย อันนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัว Elite Edition กล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ก็มีให้มาให้จากโรงงานแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้แถมเพิ่มเติมนะ และเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะแบบซับความร้อนนะคะ หรือเรียกว่าโคเล่โมเล่นะคะ อันนี้มาให้จากโรงงานแล้วนะคะ และเป็นตัว Elite และที่แตกต่างจากตัว เอ็ม อาร์ ยี่สิบสอง นะคะ จะมีลำโพงนะคะ เพิ่มมานะคะเป็น แปด จุดนะคะ และตัวด้านหลังที่ด้านเบาะนะคะ ก็มีเพิ่มมาให้ด้วยจ้า และ Nano X นะคะ กรองมากกว่าเดิม สิบ เท่าอันนี้เพิ่มเติมมาให้ด้วยจาก เอ็ม อาร์ ยี่สิบสอง นะคะ และมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะ สาย Android หรือเรียกว่า Mi Stick นะคะ ที่ใช้งานกับจอเพดานนะคะ อันนี้แถมให้ด้วยนะจ๊ะ ของแถมภายในนะคะ ก็จะมีประมาณนี้จ้า เดี๋ยวไปเจอท้ายคลิปกันนะคะ ว่ามีแคมเปญอะไรบ้างจ้ะ ไปกันเลย เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่พาไปชมรถคันนี้นะคะ เจ้า Elite Edition สีดำนะคะ แต่งเรียบๆหรูๆแบบนี้ก็สวยได้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้จะทำแคมเปญดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน สี่ ปี ได้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดแปดเก้า ไปเลยค่ะ ได้แต่งแบบนี้ให้เลยนะคะ ของแต่งในรถคันนี้นะคะ แท้ทั้งคันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ต้องการใบเสนอราคานะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ที่ใต้คลิป ถ้าเกิดว่าด่วนโทรจอยที่เบอร์ ศูนย์แปดศูนย์ นะคะ เก้าสองศูนย์ ห้าสามห้าหก นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดหัวใจกดไลค์ให้ด้วยนะ และเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.